สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปที่นี่นะครับตามเสื้อเลย ฟาร์มปลาทองครับ เสี่ยกอล์ฟอะไรนะครับคุณ
กอล์ฟ fucking hero ครับ
ไม่ใช่ครับผมกอล์ฟปลาทองครับผม โอเคเดี๋ยวเราพบกันนะครับผมสวัสดีบาย ตอนนี้เราก็มาถึง ฟาร์มกอล์ฟปลาทองนะครับ สวัสดีครับผมก็ เดินทางมาไกลมากนะครับนี่เรามาถึง มาหาคุณกอล์ฟวลิตนะครับที่ ปลาทองรสเด็ดนะครับเราจะมากินปลาทองด้วย นี่นะครับเราก็มาถึง ปลาทองครับ ข้างในก็มีปลานะครับ เต็มเลยครับเป็นพันธุ์ปลาทองที่ สวยมากนะครับแล้วก็ พบเห็น ได้ยากมากนะครับ ใช่ไหมครับคุณนัทครับ <laughs> คุณหิวไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปลองขนมจีนก่อนนะครับนอกจากมีปลาแล้วเขามีขนมจีนด้วยนะครับร้านนี้ เดี๋ยวเราไปดูโต๊ะกันครับว่าโต๊ะตรงไหนว่างมั่งนะครับนี่ครับ
เราต้องช่วยเหลือตัวเองนะ
เหรอ ก็ไป เราไปหาอะไรกินครับ ก็เดี๋ยว ลองชิมกันเลยนะครับ
คือจริงๆแล้วการกินขนมจีนหรือก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ไม่ควรจะใส่เสื้อสีขาวมา
เพราะว่า
มันกระเด็นไง
คุณต้องกินให้สุภาพสิคุณ เพราะว่าธนาคุณหิวอะคุณแบบมุมมามาคุณอะ
อืม ก็ค่อยๆเอา กัดลิ้นตัวเอง
แซ่บครับผม
ก็มา
น่า เข้มข้นมากเลยอะต้องกินกับนี่ อยากให้ผู้ชมดูมากอะ นี่ครับไก่ปลาเขียวหวานของผักเคียงนะครับผม เต็มถาดครับ น่ากินมากอะบอกเลยแล้วก็บรรยากาศชิลๆนะครับนี่กับร้านนะครับ คาเฟ่นะครับ ปลาทองแห่งแรกในฝั่งธนนะครับ แห่งเดียวแล้วก็แห่งสุดท้ายนะครับ เพราะไม่มีคู่แข่งแน่นอนครับบอกเลยโอเคนะครับคุณจะตลกคุณก่อน คุณจะขำทำไมเนี่ยคุณ โอเคครับแล้วเรากินเสร็จแล้วเราไปชมปลาทองกัน ถามทางก๊อฟเนี่ย
นี่ครับอ่ะเดี๋ยวค่อยบ้านฮะ
ครับนี่ก็เสี่ยกอล์ฟปลาทองนะครับที่ร้านนะครับ
เอาทุกจุดเอาจุดเลย
ปลาทองกับขนมจีนน้ำยาแสนอร่อยนะครับ
ทีหลังไอ้บอกนะเงินดอนต้องมี
หลากหลายสีน้ำยาสุดเด็ด นะครับผมเข้ามาก็จะเจอการต้อนรับแบบบรรยากาศแบบอบอุ่นนะครับผมนี่ครับโดยนี่ครับดูครับเสี่ยครับดูเราไม่คิดว่าเสี่ยจะแบบนี้นะครับเป็นไง
บอลนักบอลทีมอะไรเนี่ยพี่
เห็นอย่างนี้นะครับโอ้โหคุณรับรอง
ของอะไรนี่
สมบัติเป็นร้อยครับเป็นร้อยล้านครับ
สวนกุหลาบ
นี่ นักบอลโรงเรียนครับแล้วเดี๋ยวยังไงมาติดตามชมนะครับ แป๊บมาได้นะครับผมก็ทยอยกันมานะครับร้านตอนนี้ช่วงโควิดแล้วก็แบ่งๆกันมานะครับเดี๋ยว ไม่ทันเลยครับตอนนี้คนเต็มร้านเลยโอเค
เปิดโควิดจะนั่งฝั่งนี้ แล้วก็มีนั่งฝั่งนี้
โอเค ก็ขอบคุณเจ้าของร้านนะครับวันนี้มาต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันกับคลิปเต็มนะครับเจอกันสวัสดีครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย